โอ้โหร้านก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ชามเนี้ยกินกันได้ประมาณ 5-6 คนเลย แบบว่าจานที่เขาใส่มาโคตรจะใหญ่ เมนูก๋วยเตี๋ยวนะครับเขาก็มีหลากหลายให้เลือก หรือถ้าเกิดว่าอยากจะกินแนวไก่ทอดอ่ะก็มีพร้อมเลย มีหลายเซตด้วย ซึ่งร้านที่พามานะครับชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือสตูลพิกัดจะอยู่ตรงพลุบาโกยนี่เอง ร้านเนี้ยจะอยู่ติดกับตรงยะลาสเตเดียมสนามฟุตบอลหญ้าเทียม เวลาเรากินก๋วยเตี๋ยวก็จะต้องแบ่งเป็นชามเล็กก่อน เพราะว่าในชามใหญ่อ่ะตัวอย่างแรกเลยก็คือตัวเส้นหมี่ที่เขาใส่มา แล้วก็อีกอย่างเลยก็คือตัวเส้นเหลืองก็มีเหมือนกัน แค่นี้ยังไม่จุใจเขาอ่ะให้เส้นหมี่หยกมาด้วย แล้วก็เส้นเล็กที่เขาให้มาเส้นเนี้ยก็จะเป็นเส้นที่ทำผัดไทย นอกจากเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วยังมีลูกชิ้นเนื้อ พร้อมกับเนื้อตุ๋นนุ่มๆที่ให้มาเยอะมาก เนื้อตุ๋นก็มีกันแล้ว สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็ต้องเป็นไก่ อีกอย่างอ่ะภายในถ้วยเขายังใส่เอ็นเนื้อมาด้วย สมแล้วแหละที่จานเนี้ยกินได้ถึง 5-6 คน งั้นเราเองก็ต้องแบ่งตักใส่ถ้วยเล็กกันก่อนนะครับ ซึ่งเขาเองก็จะให้ถ้วยเล็กแยกเป็นแต่ละคนเลย เราอยากกินอันไหนก็ตักอันนั้นลงในถ้วย ตักเส้นหมี่กันแล้วก็มาเริ่มตักลูกชิ้นกันต่อ แล้วก็ตามมาด้วยไก่ แล้วก็ตามมาด้วยเนื้อ แล้วก็ตามมาด้วยน้ำซุป น้ำซุปอยากจะใส่เยอะแค่ไหนก็ใส่แบบจัดเต็มเลย เพราะว่าจานเนี้ยเยอะจริง ๆ อีกอย่างก่อนที่จะกินนะครับปรุงรสกันสักนิด เราเองก็จะบีบมะนาวให้มีความเปรี้ยวหน่อยๆ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวเราเองก็มาลองกินกันต่อนะครับ ว่าจานเนี้ยรสชาติจะเป็นยังไง ก็เริ่มจากตัวเส้นหมี่กันก่อนนะครับพอใส่เข้าปากอ่ะบอกเลยครับว่ารสชาติของตัวน้ำซุปอ่ะแทบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย ยิ่งกินกับเนื้อตุ๋นน่ะตัวรสชาติของเนื้อตุ๋นอ่ะมีความนุ่มมาก เสร็จจากมื้อเมนูก๋วยเตี๋ยวกันแล้ว เราเองก็มาต่อด้วยเมนูวิงแซ่บซึ่งแบรนด์ไก่ทอดของร้านนี้นะครับก็จะเป็นแบรนด์แฟรนไชส์สลามไก่ย่าง 5 ดาว หลายคนอยากจะลองมากันแล้วนะครับ ซึ่งร้านเนี้ยสังเกตว่าตรงนี้จะเป็นด้านหน้า เราเองเดินเข้ามาก็จะเป็นภาพบรรยากาศสวน จุดที่นั่งที่เป็น outdoor บอกเลยว่าร่มรื่นมาก มีต้นไม้มีการจัดตกแต่งเอาจักรยานอะไร แล้วก็มีป้ายอะไรชัดเจนที่บ่งบอกว่าจุดที่เราจะมาทานอ่ะมีตรงไหนบ้างใครที่พาเด็กๆมาด้วยอ่ะก็มีชิงช้าให้เด็กๆนั่งเล่น อีกอย่างเลยก็คือเด็กๆที่มาเล่นน่ะ เวลาเขาเดินภายในร้านไม่ต้องกังวลว่าจะต้องเดินออกถนน เพราะว่าแต่ละจุดต่างๆอ่ะเด็กๆเองก็ตื่นเต้นแล้วก็นั่งเล่นกันภายในร้านนี่แหละ เมื่อกี้ก็มาให้ดูภาพบรรยากาศรอบๆกันแล้ว แต่ร้านเนี่ยยังมีอีกหลายเมนูนะ เมนูที่ขาดไม่ได้ก็ต้องเป็นเมนูเครื่องดื่ม ซึ่งร้านเนี่ยมีหลายเครื่องดื่มเลยนะ เพราะว่าข้างๆอ่ะเขาเองก็จะมีคาเฟ่เดี๋ยวเราเดินเข้ามาข้างในกัน ซึ่งเมนูเครื่องดื่มมีความหลากหลายเลย ก็จะมีทั้งชานมแล้วก็พวกเมนูกาแฟต่างๆ ภายในคาเฟ่นะครับก็จัดตกแต่งดูน่านั่งเลย มีไอศกรีมมีของทานเล่นโอ้โห สวรรค์ของเด็กๆเลยแหละ หรือใครที่แบบขายน้ำผลไม้ปั่นน่ะร้านนี้เองก็ยังมีอีกหลายเมนูเลยนะ ทั้งป้ายราคาทั้งป้ายเมนูอะไรต่างๆ ติดชัดเจน ซึ่งแต่ละเมนูอ่ะดูน่ากินมาก ที่สำคัญเลยถ้าเกิดว่าใครอ่ะนัดมานั่งคุยงานอะไรกันก็ดูส่วนตัว ส่วนโต๊ะที่เราเอาไว้ทานก๋วยเตี๋ยวก็จะเป็นโต๊ะแนวยาวแบบนี้ เมนูเครื่องดื่มที่ Sararif สั่งนะครับไอเนี่ยก็จะเป็นนมสดสตรอเบอรี่ มีกลิ่นหอมของชานมสตรอเบอรี่ ส่วนอีกแก้วก็จะเป็นนมสดคาราเมล สังเกตนะครับว่าตัวคาราเมลอ่ะก็จะอยู่ข้างล่าง แล้วก็ตัวนมสดมีความหอมมาก คาราเมลก็หอมเหมือนกัน เมนูทั้งหมดที่สั่งมาก็จะมีทั้งเมนูข้าว เมนูก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ แล้วก็อีกอย่างเลยก็คือตัวเมนูไก่อะไรต่างๆ ซึ่งบอกเลยว่าเมนูต่างๆอ่ะครบจบในร้านเดียว เห็นไหมครับว่าร้านเนี่ยมีหลายเมนูมาก บอกเลยว่าใครที่พาเด็กๆ มากินน่ะ มีครบ มีทั้งก๋วยเตี๋ยว มีทั้งไก่กรอบครบเลยครับ